ยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox แมพ Dinosaur Arcade ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นเจ้ากระทิงกินเนื้อ Carnotaurus นะ ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์จากยุคครีเทเชียสตอนปลายนะครับ เมื่อ 72-69 ล้านปีก่อน อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของอเมริกานะครับ แล้วก็ประเทศอาร์เจนตินา มันมีความสูง 3 เมตรครับ ความยาว 9 เมตร แล้วก็หนักราวๆ 2.1 ตันนะ เป็นนักวิ่งที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็ดุร้ายมากสำหรับตัวนี้ในเกมนะครับ ก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใช้เวลาโตครับ 22 นาทีนะ ความเร็วในการเดินตอนเด็ก 24 ครับ ความเร็วในการวิ่งตอนเด็ก 32 ความเร็วในการเดินตอนโตครับ 17 ความเร็วในการวิ่งตอนโตครับ 42 นะ และก็ความเร็วในการว่ายน้ำตอนเด็กนะครับ 7 เวลาว่ายน้ำไว 10 นะครับ ความเร็วในการว่ายน้ำตอนโตนะครับ 9 และก็ความเร็วในการว่ายน้ำไวนะครับ 12 นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันของมันดีกว่านะครับ และนี่คือเจ้า Carnotaurus นะฮะ สวยงามมาก มีสีให้ปลดล็อกโคตรเยอะ มาดูที่แอนิเมชันนะครับ การเดิน การวิ่ง ท่าเฉย ท่าโจมตี 2 ท่านอนนะครับ ท่ากินอาหาร ท่าโจมตี 1 นะ ท่านิ่ง 2 ท่าว่ายน้ำ ท่าดื่มน้ำ ท่ากระโดดนะ ท่าร่วง เสียงร้อง เหมือนแอนิเมชันจะค้างนะฮะ ท่าร่วงไม่หยุดเลย โอเค เสียงร้อง 2 และก็เสียงร้อง 3 ท่าย่องนะ และก็ท่าย่องอยู่กับที่ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เลือด 260 นะ damage 18 เกราะ 14 นะครับ ความเร็วทำไมศูนย์วะ มันเป็นอะไรกัน ไม่น่าใช่นะ ข้างนอกผมไม่เห็นมันเป็นศูนย์นะ อ่ะ นี่ไง 17 นะฮะ เมื่อกี้มันน่าจะคำนวณผิด โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ มาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะโตได้หรือเปล่าครับ ไปกันเลย สนับสนุนโดย ARC SHOP เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่าย ID เกมออนไลน์ และบัตรเติมเกมต่างๆ มากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมงที่ ARC SHOP โอเคมาเกิดแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาตอนเด็กของน้องนะ ก็จะหน้าตาน่ารักนะคล้ายๆตัวโตเลยวะ แขนนี่สั้นมากนะ นึกว่าเนื้องอก ด้านหลังมีฟอสซิลนะ ไหนดูซิมันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไรนี่ เคาะ มันคือแองไคโลซอร์นะฮะ 1/6 นะ นี่คือชิ้นแรกของผมนะฮะสำหรับแองไคโลซอร์ ตรงนี้ไม่ถึงอีกแล้วว่ะ เฮ้ย ถึงมารอบนี้ ไอตัวคูลาสุคัสคลิปก่อนนี่โดดไม่ถึงเลย บริเวณที่เราอยู่นี่ก็ โซนไหนวะเนี่ย ตรงไหนนี่ไง Redwood Jungle นะครับ ก็ถ้าเถิบมาตรงนี้ก็จะเป็นจุดเดิมที่เราฟาร์มนะใน part 2ไปตรงไหนดีวะ จริงๆอยากกลับไปตรงนี้นะตรงลานเนี้ยยังไม่ได้เล่นเลย งั้นก็เดี๋ยวเราไปลานนี้นะ โอเค เราหันหน้าทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง พยายามหมุนหน้าอึ๊บอ่ะโอเค ตั้งลำได้แล้ว ลุยกันเลย เขาให้เราเดินทางครับ630กิโลเมตรเอ้ย630เมตร เฮ้ยอันนี้ก็ใช้เมาส์กดได้เหรอ เพิ่งรู้เนี่ย เคาะฮะเคาะกดรัวๆใช้เมาส์กดเหมือนจะเร็วกว่า แองไคโลซอร์เหมือนจะพบฟอสซิลในป่านะ อันสุดท้ายทำไมมันต้องอยู่สูงด้วยวะเจออีกแล้ววะ ฟอสซิลอย่างเยอะ ตอนนี้ผมมีฟอสซิลที่ยังไม่ ไปกกไข่นะให้มันแตกก็เป็นซอโลเพลต้ากับ ยูทาแรปเตอร์นะ เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะเอาตัวอะไร ได้แองไคโลอีกแล้ววะ ผมว่าเราอยู่ในป่านี้เก็บแองไคโลก่อนดีไหม เนาะ น่าจะดีครับผมก็อยากได้แองไคโลเหมือนกัน ครั้ง <laughs> มีอีกแล้ว เยอะจังวะ ผมเนี่ยถนัดกดปุ่ม F ไปแล้วเนี่ย ไม่ค่อยถนัดคลิกเท่าไหร่ เห็นว่าน้องๆบอกครับว่าเกมนี้สามารถ กด ดมกลิ่นได้นะ โดยการกด T ได้ถ่านหินมาทำไมเนี่ย กดดมโดยการกด T นะแต่ว่าต้องไปที่รอยเท้านะครับมันจะเป็นการแทร็กรอยเท้า และ มีการปรับภาพ ให้สวยขึ้นนะครับซึ่งผมปรับแล้ว ตามที่น้องๆบอกนะฮะ มันจะมีการปรับภาพผมติ๊กหมดแล้ว ปรับเต็มหมดนะฮะ แล้วก็กด V ย่องใช่ไหม ลองดูสิ เนี่ยกด V ย่องนะ น้องเขาบอกว่าเวลาย่องในพุ่มไม้จะไม่มีเสียงนะ เฮ้ย เสียงมันเบามากอะ่ะ ขอบคุณคนดูครับที่ร่วมสนุกกันฮะ บอกในสิ่งที่ผมไม่รู้นะ ตอนนี้เริ่มจะหิวอาหารแล้ว เก็บรางวัลมาเฮ้ย อุกกาบาต ยังไม่มีใครเห็นซะด้วย
Yeah, boy.
คาโนนี่ไวนะ ผมว่า วิ่งหนีได้ง่ายอะ่ะ ทำลายอุกกาบาตทำลาย ทำลาย แตกสิ แตกสิ โอ้ แตกแล้ว <laughs> คนละแตก โอ้ มุก โอเค เก็บ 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 เก็บให้หมด เก็บให้หมดเลย เก็บหินด้วยอ้ายเสียงรถแว้น ไอ้บ้า โคตรดังเลย ไม่รู้จะใส่ท่อดังๆทำไมอะดอกหู ทำลายอะ รอบนี้เจอฟอสซิลโคตรเยอะ ผมว่าผมได้แองไคโลอะ สเตโกอะ 1/7 เฮ้ย ตัวใหม่อีกแล้ว อาศัยในป่านี้สักระยะหนึ่งก่อนแล้วกันนะ เหมือนจะ มีของดี ที่ไม่ใช่ขิงดอง เอ๊ะ ได้ยินเสียงเดินอยู่ใกล้มาก มันใกล้มาก มันคือตัวอะไร อยากกินจุงเบยหิวเนี่ย ถ้าอาหารลดเหลือ 20 ผมตายแน่ฮะ Deep Jungle นี่เราจะเข้าสู่แม่น้ำแล้ว งั้นก็แวะกินน้ำก่อนแล้วกัน หวังว่าจะมีอะไรให้กิน ปลาก็ได้ มีปลาอยู่สักตัวไหม ตอนนี้เราโต 23% ครับ ถือว่าโตไวมาก กินน้ำลูก คลิกกินได้ไหม เฮ้ย กินได้จะมีรูปหยดน้ำ ฟาร์มรู้ใหม่ว่ะ ต้องขอบคุณน้องๆอีกแล้ว น้องๆผู้ประเสริฐครับ กราบแทบเท้า มีเห็ดด้วยว่ะ เห็ดพิษหรือเปล่าเนี่ย กินได้ไหม ฉันจะกินเห็ด ไม่ได้ฮะ กินได้ก็บ้าแล้วคาโน่กินเห็ด ผมต้อง กลับไปทางนี้สิ ต้องไปทางนี้ อยู่บริเวณนี้น่าจะมีอาหารนะ ตอนนี้หิวโซละ หิวโซมาก ต้องการอาหารอย่างแรง ภารกิจก็ขึ้นนะครับว่าต้องกิน คือเองต้องกิน เฮ้ย ฉันเจอ นั่นมัน เฮ้ย โอ้โห มันตัวใหญ่จังวะ ไทรเซราทอป AI หรือคนก็ไม่แน่ใจแต่มันวิ่งมา มันวิ่งมาแล้ว เฮ้ย ทำไมมันดุจังวะ เดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียงรอบตัว หรือว่าเสียงไอ้นี่ ฉันต้องกินแล้วอะยังไงก็ต้องสู้ ฉันต้องสู้ สู้ตาย สู้ตายกัดกัดตูดกัดตูดกัดตูด อุ้ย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 มันแรงเยอะมันแรงเยอะโอ้มันกัดแรงมากกัดแรงมาก อุ้ยอุ้ยเรากัดไม่โดนโอ้โหอุ้ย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 สูสีสูสีสูสี ว่าผมตายว่ะ ว่าผมตายเฮ้ยมันจะหนีอย่าหนีอู้เจ็บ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  โหดจังวะ โหดจริงโหดจริงโหดจริงอะไรมันติดต้นไม้มันติดต้นไม้กัดดิกัดดิกัดฟรีกัดฟรีกัดฟรีAI หรือเปล่าวะเนี่ย ผมว่า AI นะคนไม่น่าติดอ้อยโอ้โหมันหลุดต้นไม้ทีเดียวขวิดเราเลือดเหลืองเลย ฉันเหลืองแล้วฉันเหลืองแล้วอุ้ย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 โอ้ยต้องสู้แบบมีชั้นเชิง โอ้มันไล่โหดจริงโหดจริงอะไรจริง ตายเถอะให้ฉันกินแก เฮ้ยมันหนีลงน้ำ กัดหัวได้ไหม กัดหัวกัดหัวเล็มหัว เล็มหัวให้เลือดมันแดงอะให้มันขึ้นมาบนบกอุ้ยอุ้ยมันดิ้นมันดิ้น ตายสักทีสิอย่ากินน้ำ ไอ้ มากินน้ำอะไรตอนนี้ฉันจะฆ่าแก เฮ้ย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 จะนั่งทำไม อุ้ย แล้วลองด้วย เกิดอะไรขึ้น กัดไม่ได้ฮะมันจะกินน้ำอ่ะ เรียบร้อยฮะ โอ้ยกิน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  กินก่อนกินก่อน หยิบได้ไหม กดหยิบ ยังไม่หยิบดีกว่ากินก่อนอุ้ยหล่นลงน้ำ ฉันจะหยิบยังไงล่ะเนี่ย บ้ากันนะ บ้าที่สุดเลย ฉันจะลงไปหยิบยังไงกัน บ้า บ้ามาก หยิบ หยิบมาหยิบต้องกดค้างเหรอ หยิบมาเซ่ หยิบจะตาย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  ชีวิตฉัน รันทดจริงๆเลยวะ โอเค ยังไม่กินแล้วกันนะตอนนี้พักก่อน โอ้ยจะร้องทำไม เดี๋ยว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  เฮ้ยมีคาโน่อีกตัวมาว่ะ อย่านะ ฉันกินหมดนะ เฮ้ยเหมือนจะเป็นผู้เล่นฮะ ฝั่งนี้ก็มี สัตว์กินพืชอีกตัวนะแต่ว่า ผมไม่ไหวว่ะ คาโน่ไปกัดฮะไปกัดสัตว์กินพืชว่ะ แต่เราต้องพักก่อนนะเลือดเรายังไม่เต็มนะอย่าเพิ่งห้าว เลือดเราหายไปตั้งเยอะ ไม่รู้ว่าเต็มหรือยังนะครับตอนนี้142นะ แต่อยากได้ซากด้านล่างมาก แล้วอยากกินอาหารเนี่ยเฮ้ยยังกินได้อยู่ฮะ ฉันยังกินได้ ฉันหยิบได้บอ หยิบบ่ได้คลิกคลิกก็ไม่ได้ หยิบบ่ได้ก็บ่หยิบแล้วกัน ขอกินแบบนี้แล้วกัน กินแบบ ห่างๆ อีกชิ้นหนึ่งที่ยังเหลือยืดคอไป คอเรายาวอยู่แล้ว ช่วงลำตัวเรายาวฮะ ยืดไปกินได้ อ่ะมีน้องๆนะครับบอกนะความรู้อีกแล้ว น้องๆบอกว่ากินให้มันเกิน 100% ได้ฮะ ให้เต็มสักน่าจะ150มั้ง อันนี้ก็ขอบคุณน้องๆอีกทีครับผมก็นึกว่าเต็ม 100% แต่มันจมน้ำไปแล้ว พยายามจะกิน เรามีความพยายามโอเคได้ 99% ก็ถือว่าดีนะ บรรยากาศฝนตกเฮ้ยชิบหายแล้วเมียโล รีบไปดีกว่าฮะ บริเวณนี้ไม่ปลอดภัยเอาเรื่องเลย ผมควรจะกลับไปดีไหม ถ้ากลับไปก็ต้องเดินขึ้นทางนี้ สวนอัลโลขึ้นไปนะ แต่ถ้าข้ามมาตรงนี้ ข้ามก็ได้วะอาจจะเจอ ฟอสซิล สัตว์อื่นๆนะ แต่ถ้าไม่มีฟอสซิลแองกี้เดี๋ยวก็จะกลับไปที่ deep เอ้ยไม่ใช่สิ เราจะกลับไปที่ Redwood Jungle นะ ต้องดูก่อนว่าจะมีฟอสซิลแองกี้หรือเปล่า ผมว่าเราน่าจะวิ่งไวกว่าพวกอัลโลนะ น่าจะไม่ต้องห่วงนะ เรานี่สายวิ่งอยู่แล้ว ฝั่งนี้ที่เคยมีพวกสัตว์กินพืชเยอะๆนะที่เราเล่น คูลาซุคัส ตอนนี้ก็ไม่มีใครเลย ไปไหนกันหมดวะ แต่มีการกินพืชครับตรงนี้นะ มีร่องรอยพืชหายไป แสดงว่าน่าจะมีคนอยู่นะ มีอุกกาบาต มีอุกกาบาตโอ๊ยอะไรวะ โอ้ตกด้านหลังอะ เป็นวงเลยฮะ เอาวะเราเอาก้อนนี้นะ ก้อนนู้นคนน่าจะไปสนใจก้อนนู้นหมด เราจะเอาก้อนนี้ ให้มันแตกฮะ แตก ได้ กล่องขาวมา แล้วค่อยเปิดแล้วกันนะยังไม่เปิดตอนนี้ เอ้าทำไมไม่เก็บล่ะ เดี๋ยว <laughs> อย่าบอกนะผมเน็ตหลุดอีกแล้ว มันจะหลุดทุกครั้งที่เล่นไม่ได้นะ เฮ้ยมีไทรมาอีกแล้วตัวอย่างใหญ่เลย เนี่ย เราเก็บได้นะ แล้วเก็บรางวัลได้อะ แต่เก็บนี่ไม่ได้ เหมือนจะดีเลย์ หรือว่ายังไงไม่แน่ใจบั๊ก นั่นแหละมาลองดูหน่อยซิไทร เมื่อกี้ตอนนี้เราตัวใหญ่กว่า ลองฮะลองฮะ ไล่กัดไล่งับไล่งับเฮ้ยเรากัดมันได้อยู่ เราสู้ได้เราสู้ได้ถ้าไม่มีตัวมาแจม กัดหลังกัดหลังกัดหลังกัดไม่ค่อยโดน แต่ก็มันก็ตีเราแรงเหมือนกันนะ แต่ถ้าเล่นเป็นคูลาสุคัสในคลิปก่อนนี่ผมว่ากัดแรงกว่านี้ มันเหลืองละมันเหลืองละ ข้าจะกินเจ้าข้าจะกินเจ้า เหมือนมันจะติดเหมือนมันจะติด กัดคอ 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 กัดคอเรียบร้อยอะแตก กินนะ อะไรโอนิโทรไมมัส อยากโดนกินเลยไง มาเดินป้วนเปี้ยน กินให้อาหารล้นเลยฮะ ไม่แน่ใจว่าเวลากินเยอะเกินไปมันจะวิ่งช้าหรือเปล่านะ อาจจะเหมือนกับ Beast of Bermuda นะที่กินแล้วอ้วน กินแล้วอ้วนเดินช้าตอนนั้นโอ้โห เล่นแล้วแบบโคตรอุบาท ไดโนเสาร์หรืออึ่ง หวังว่ามันจะไม่อ้วนนะ กินนี่ไงเขาบอกว่าถ้ากินเยอะนะครับ มันจะทำให้เรา ช้าลงนะ บ้าเอ้ย ว่าแล้ว แต่กินเยอะไว้ก็ดีจะได้ไม่ต้องเดินบ่อย แถวนี้น่าจะไม่มีนักล่า <laughs> กินจนอาหารขีดสีแดงอะ ชิ มันช้าจริงด้วยรู้สึกอ้วนขึ้นไหมเนี่ย เหมือนตัวจะพองขึ้นนิดนึงนะ กล่อง ฉันยังไม่ลืมกล่องหรอกนะ อ่ะนั่งทับกล่องเลย <laughs> จะกด R อีกแล้ว ส่วนใหญ่เกมใน Roblox เนี่ยถ้ากดพักกดนั่งกดนอนจะกด R นะฮะ ก็เลยเผลอ บ่อยนิดนึง นั่งทับแล้วยังไม่ขึ้นเลย หรือว่ากล่องมันเต็ม น่าจะใช่เราต้องเปิดนะ เปิดกล่องดูซิกล่องขาวเราได้โคตรเยอะ ได้สีหน้าคาโน่นะฮะ แล้วค่อยไปใส่ ได้สีรองของคาโน่อีกแล้วโคตรเจ๋งได้แต่คาโน่ ได้คาโน่อีกแล้วอ่ะสีใต้ท้อง อันนี้อีหยัง คาโน่อีกแล้วว่ะ โอ้โหได้โคตรเยอะ สีเหลืองล่ะ yellow ไม่ใช่อะ ได้อีโมจิสีเหลืองจะเป็นอีโมจินะฮะ สีแดงคืออะไร ไม่ได้ อันนี้ก็บอได้ อันนี้เคยเปิดไปแล้วไม่ได้ คือพวกไม่ได้เนี่ยคือต้องไปเปิดตัวอื่นใช่ไหม บอได้เด้อ อันนี้ก็บอได้ อันนี้ก็บอได้ บอได้สักอย่าง บอได้ก็บอเอา จะลุกก็ร้อง ลุกก็โอยนั่งก็โอย แก่แล้วนี่ไงเก็บได้แล้ว ดูสิว่าจะได้อะไร ของเต็มจริงๆอะ แล้วถ้าของเต็มเราจะทิ้งของไงถ้าเราได้กล่องแดงเต็มทั้งพื้นที่อะ เออว่ะ ถ้าของเต็มมันก็เก็บไม่ได้อะ ได้คาโน่อีกแล้ววะเอ้ยโคริโตวะ ได้สีหาง โอเค เรา 79% นะ ไอ้นั่นยืนมอง มองทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง อยากโดนกินหรือไง เอ้ย กัดไม่โดนมันตัวเล็กมันตัวเล็กมันหลบซิกแซก โอ้ยกัดโดนอยู่แต่ว่ากัดโคตรยาก กัดโคตรยากกัดโคตรยากกัดโคตรยาก เรียบร้อยฮะ ยากแค่ไหนก็ ฆ่าได้ถ้าเรา มุ่งมั่น ทางฝั่งนู้นมีคนเก็บอุกกาบาตหรือยังวะ เมื่อกี้แอบเห็นแดงๆเห็นแดงๆอยู่ยังไม่มีคนเก็บ น้ำนี่กินได้เพียงเท่านี้นะ เต็ม 100% แต่อาหารนี่ บรรจุได้เยอะแต่ผมไม่กินให้เกิน100แล้วกัน ผมเตรียมตัวนะที่จะเอาไว้หลบนักล่า ถ้าเรากินเยอะมันอ้วนมันเคลื่อนไหวช้างุ่มง่ามนะ คาโน่นี่จะช้าไม่ได้ฮะมันคือไดโนเสาร์เจ้าความไว ฝั่งนู้นมีอุกกาบาตไม่สิเป็นกล่องสีขาวนะฮะแล้วก็อุกกาบาต ที่ยังไม่หายร้อน เราจะไปเก็บกล่องขาวครับ มันจะมีคนเก็บไว้แต่ว่าของเต็มเหมือนเรามั้งก็เลยหยิบไม่ได้อะ แต่ว่าไปเจ้าคาโน่นี่ถ้าเล่นเป็นกลุ่มกับเพื่อนนะครับน่าจะสนุกนะ เล่นเป็นฝูงน่าจะมันนะ กล่องขาว หยิบมาได้ฮะ ซึ่งเรายังไม่เปิดขี้เกียจเปิดละ เดี๋ยวรอเปิดครั้งเดียวแล้วกัน โอเค รอให้อุกกาบาตมันหายร้อนนะ เราจะเข้าไปเก็บ 99% แล้วเว้ย อีกนิดเดียวนะ โอเคอันนี้เดินเสร็จแล้วเก็บมาลืมเก็บ คนในเซิร์ฟก็ตอนนี้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็อยากเชิญชวนครับให้ทุกคนมาเล่นเกมนี้นะ เพราะว่าผมทดสอบด้วยตัวเองแล้วนะนี่ถ้าไม่ติดจริงเนี่ยไม่เล่นถึง part 3นะ เกมสนุกดีนะ ก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถ เติม Robux เพื่อเล่นเกมนี้ได้นะครับเกมนี้ต้องใช้ Robux ในการซื้อเกมก่อนนะ ราคา 50 Robux นะฮะ ถ้าอยากจะเติม Robux มาซื้อนะครับก็ ไปเติมที่ร้าน ARC SHOP ได้นะครับลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างนะฮะ ขายตรงอ่ะ <laughs> น้องๆบอกขายตรงอ่ะพี่ใช่ฮะขายตรงอ่ะ ร้านเขาดีจริงๆอ่ะพี่ก็ใช้ร้านนี้ เมื่อไหร่อุกกาบาตนี่จะหายร้อนเนี่ย ฉันจะหยิบมัน ฉันจะเอามือน้อยๆของฉัน คว้ามัน <laughs> มือหรือแง่งขิง หรือเนื้องอกเอาดีๆ มันจะละลายแล้ว มันจะหายร้อนแล้ว เป่าฮะ มันยังร้อนข้างในฮะร้อนรุ่ม เหมือนไฟสุมซวง นี่ไงได้แล้ว มันต้องรอนิดนึง ทำลายฮะ ผมขออนุญาตกด F นะผมติดนิสัยแล้ว แตกแล้ว ฮึบตัวนี้โดดได้ดีหน่อย กล่องขาว กล่องแดง โอเค อีกกล่องมีแค่นี้เหรอ ว้าแย่จัง อ่ะผมหยอกน้องๆอ่ะผมเห็นอยู่ <laughs> โอเคเราจะขึ้นไป กลับไปที่ Redwood ดีกว่า มันต้องไปทางนี้ ไป Let's go เราจะไปตามล่าหาฟอสซิลของ แองไคโลนะ ผมว่าคาโนนี่ต้องมี part เล่นกับเพื่อนว่ะ มันต้องมีว่ะ เล่นคนเดียวนี่มันก็สนุกแหละแต่แบบอยากเล่นกับเพื่อนนะคาโนล่าเป็นฝูงน่าจะมัน ล้มพวกสัตว์ยักษ์ อะไรแบบนั้น เข้าสู่ Redwood Jungle นะ Redwood Jungle ไม่น่าจะมีอาหารเยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามี ฟอสซิลยังไงล่ะ หยิบมาทำไม หยิบไปเลยฮะ ฮึบ จะได้ตัวอะไร ไทรเซราทอป ฉันอยากได้แองกี้ ทำไมไม่เอาแองกี้มา เฮ้ยเดี๋ยวเจออโลเจ้าเดิมว่ะอโลเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือมันตัวใหญ่กว่าเรา ซึ่ง ถ้าเทียบน้ำหนักแล้วนะอโลจะได้เปรียบคาโน่นะ ถ้าหากเจอกันในชีวิตจริงนะ แล้วก็มันมีทั้งฟันและก็กรงเล็บ เรามีแค่ตีนกับปากฮะ มือนี่ ไม่มีก็ได้มั้งอันเล็กๆเนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไรฮะ แล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันเลย เราตั้งใจหาอุกกาบาตต่อไป เอาไว้เรามีโอกาสหรือว่าเราจนตัวครับเราค่อยจะสู้นะ ผมจะขึ้นไปบนนี้ ผมจำได้ว่าบนนี้มีอุกกาบาตเยอะ <gasps> นี่ไงเจอแล้วเนี่ย อุกกาบาตอีกแล้วโคตรเยอะเลย ไม่มีคนเก็บซะด้วยไม่มีคนเห็นอะ แตกสิ แตกสิ โอเค ได้มาแค่ สีขาวกล่องเดียว ก้อนหินนี่ผมอย่างเยอะเลยอะ ตอนนี้หิวน้ำมากนะ ขออนุญาตแวะ ดื่มน้ำสักครู่ เราจะขึ้นไปด้านบนนี้ไปกินด้านบนดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็วิ่งได้ค่อนข้างอึดนะ กินน้ำเข้าไป นี่ไงเจอก้อนหินแล้ว ที่ผมเล่นโคลิโตวันนั้นแล้วมาเจอไอตัวไทร ที่ไม่มีชื่อเห็นน้องๆบอกว่าตัวที่ไม่มีชื่อเนี่ยมันคือ AI นะครับแต่ว่าทำไม AI มันกระโดดใส่ผมอะเหมือนมันเห็นผมแล้วมันทักทายแบบเนี้ยให้อะไรอย่างเงี้ย ถ้า AI มันกระโดดใส่ผมจริงนะแสดงว่า AI เกมเนี้ยมันโคตรฉลาดเลยนะ ที่มันตอบโต้ผู้เล่นได้อะ แต่ผมว่าเป็นคนหรือเปล่าวะ อันนี้ก็50-50นะ เพราะว่าสังเกตขนาด AI ปลาเนี่ยยังฉลาดเลย ตรงนี้ หินฟอสซิลเยอะมากอะ อาหารเราเหลือ49ไว้เดี๋ยวหิวมากๆนะครับเราจะไปล่าอัลโล <laughs> ไปล่าหรือให้เขาล่าวะ ทำลายหิน แองไคโลมาสิวะ แองกี้สิวะสไปโนก็ได้ <laughs> ก็อยากได้เหมือนกัน โซนนี้เหมือนจะได้พวกสไปโนพวก ไทรอะไรอย่างงี้นะ แต่ในป่าเนี่ยแองกี้แน่นอน เนี่ยสเตโกอ้าวมาได้บนนี้เฉย หรือมันสุ่มวะ อาจจะสุ่มก็ได้ แต่แองกี้ก็ใช้ไม่เยอะ โห ขวามือมีอุกกาบาตอีกแล้ว ช่วงนี้ผมแนะนำเลยว่าใครที่สนใจเล่นเกมนี้นะครับ ให้รีบมาเล่นเลยนะ แองกี้เหลืออีก2อัน คือที่บอกว่าให้รีบมาเล่นเพราะว่า ตอนเนี้ย มัน ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ใช่ไหมมันเพิ่งเป็นเกมแบบคนไม่ค่อยรู้จักอะ่ะ ถ้าเกิดว่าเรามาเล่นก่อนครับก็มีสิทธิ์ได้พวก ไดโนเสาร์ใหม่ๆก่อนนะ ตัวโหดอะไรอย่างงี้โอ้ยไอ้ไทรนี่มันนักเลงจังวะ ผมจะเอาอุกกาบาต อย่ามายุ่งกับฉันสิ มันจะเอาเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง ให้กูแกะก่อนเนี่ย ฉันจะแกะมันโอเค ฉันแกะมันได้แล้ว ฉันหยิบมาได้แล้วแต่มันไม่ยอมหยิบให้โอ้โหมันวิ่งใส่ มันวิ่งใส่วะ ทำไมมันช่างดุร้าย AI แน่ๆนะแบบนี้ เฮ้ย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 มึงใจเย็นๆใจเย็นโอ้โห โอ้โห ใจร้อนจังวะ กล่องเต็มกล่องเต็ม ต้องเปิดก่อนนะ เปิดสักอันก่อนนะ แล้วเราจะหยิบ ได้กุญแจมา ก็ดี มันห้าวจังเนี่ยไอตัวนี้ ต้องจัดซะหน่อยแล้ว เย้ งับ งับ เอ้ยกัดเข้าไป กัดตูด กัดตูดเอากัดไม่ค่อยเข้ากัดหลังกัดหลัง มีกัดพลาดด้วย พยายามพยายามเราจะพยายามเราจะสู้ต่อไป น่าจะสู้ได้ มันไม่ค่อยตีแรง กัดมันฮะ ถ้ามีคนมาแจมอโลมาเห็นตอนนี้ผมตายแล้วเนี่ย มันจะฆ่าผมแน่นอนตอนนี้หิวด้วยโอเค ต้องรีบฆ่ามันฮะ รีบฆ่ามันให้ตายเราจะกินมันเฮ้ยตอนนี้เลือดเราลดนะเพราะว่าอาหารก็ลดเหมือนกัน อาหารลดยังไม่ถึงศูนย์นะครับเลือดก็ลด เกมนี้โหดร้ายทารุณมาก แตกดิ แตกสิวะ โอเค กิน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  อาหารมาเสิร์ฟพอดี ขอบใจมาก แต่เป็นอาหารที่ กินแล้วเจ็บฟันเจ็บตัวมาก ตอนนี้เลือดเราลดไปครับ เมื่อกี้เลือด200กว่านะ หายไปเยอะเลย รีบกินอาหารครับแล้วรีบพักผ่อนดีกว่า ตอนนี้ภารกิจให้เรานอนนะ ผมก็จะกินให้จุกเลยนะ